ละครสั้น FC เรื่อง ควันหลงวันลอยกระทง เมื่อคืนนี้เป็นวันลอยกระทง แต่ก็มีใครบางคนที่ไม่ได้ไปลอยเหมือนกัน หนึ่งในนั้นก็คือฉันเอง เฮ้ย ก็เพราะไอ้ผัวตัวดีนะสิ ไม่ยอมกลับบ้านเมื่อคืน คอยดูเถอะ กลับมาแม่จะเล่นงานซะให้หนักเลย ตายแล้วตายแล้ว เมียจะตื่นหรือยังนะเนี่ย โอ้ยเมื่อคืนไม่ได้กลับบ้าน โอ้ยผิดผิดผิด โอ้โห ยืนอยู่ตรงนั้น น่ากลัวซะยิ่งกว่าผีอีก <coughs> ทำยังไงดีเนี่ย จะแก้ตัวว่าอะไรดีนะ ทำงานใช่ ทำโอทีดึกไปหน่อย <coughs> สวัสดีจ้าที่รัก สุดสวยของผัว เมื่อคืนวันอะไร รู้หรือเปล่าฮะ เมื่อคืนนี้วันอะไร โอ้โหที่รัก ไม่ได้เจอกันแค่วันเดียว เธอโง่ขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย โอ้โห เมื่อคืนก็วันลอยกระทงไงจ๊ะ รู้จักหรือเปล่า วันลอยกระทงน่ะ เฮ้ย ต้องให้บอกกี่รอบเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าให้กินปลาเยอะๆ อย่างนั้นหรอกเหรอ ฮะ วันลอยกระทง ฉันถ่างตารอ เพื่อที่จะไปลอยกระทงด้วยกัน แต่ไม่กลับบ้าน ไปไหนฮะ ไปไหน เฮ้ย พูดไปก็เมื่อยปาก เตรียมตัว รับโทษ ไม่นะที่รัก อย่าทำเขาเลย เขาผิดไปแล้ว ถ้ายังไง ไปวันนี้ไหมล่ะ ฮะ วันนี้ ไปเยี่ยมญาติแกหรือไงฮะ ไอ้ผัวโง่ <laughs> มีผัวแบบนี้เศร้าใจจัง <laughs> อะไรน่ะ เธอ ร้องไห้เหรอ ไม่สิ คนอย่างเธอไม่เคยร้องไห้ หรือว่าเธอจะดีใจ ทำไงดีอะ เธอโกรธขึ้นมา รับรอง บ้านบึ้มแน่ เอายังไงดี เฮ้ย หัวเราะเหรอ หัวเราะจนตัวโยกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เราทำอะไรให้ขำหรือเปล่านะ ที่รัก ที่รัก อ้าวเฮ้ย ไม่ตอบ นิ่ง เงียบ ตายแล้วฉัน <coughs> ที่รัก ฉันว่า ฉันจะพาไปลอยกระทงวันนี้ดีกว่านะ ไปไหม มีใครเข้าไปวันนี้กันเล่า เข้าไปกันเมื่อวาน <laughs> ฉันไม่น่าหลวมตัวแต่งงานกับคนอย่างนี้ได้เลยจริงๆนะเนี่ย ไปวันนี้ดี เพื่อเราจะได้ตังกลับบ้านไง ในกระทงมันจะต้องมีตัง เราไปลอยแล้วเราก็ไปเก็บ สุดยอดจะตาย ไปนะ ไป เธอรีบไปแต่งตัวเลยแล้วกันนะ ขอสวยๆ เข้าใจไหม สวยๆ จริงดิ ไปวันนี้ก็ได้เหรอ ถ้าอย่างนั้น รอแป๊บนะ จะแต่งให้สวยสุดชีวิตเลย ดีนะเนี่ย เอฟเสื้อมา ได้ใส่พอดีเลย รอกันนะ โอ้ย เกะกะจังเลย ลูกเต้าก็ไม่มี รถมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย รอดตายไปอีกหนึ่งวัน เฮ้ย เพราะสมองอันปราดเปรื่องของฉันแท้ๆ เมียจ้าเมียจ๋า ฝึกไว้พูดดีๆ เมียจ้าเมียจ๋า เสร็จแล้วจ้า ที่รัก หันมาสิ ไหนขอดูหน่อยสิ อือหือ โอ้โห นี่ ต้นคริสต์มาสเดินได้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้โห สุดยอด ทำไมอะฮะ ชุดนี้ไม่สวยหรือไง ฉันอุตส่าห์เอฟมานะ เขียว แดง ใส่ได้ตั้ง2งาน ฉันว่าจะใส่วันคริสต์มาสพอดีเลยอะ หึ สวยหรือเปล่า บอกมาเดี๋ยวนี้ สวยที่สุดในปัตตภี ไม่มีใครสวยเท่ากับเมียเขาอีกแล้ว ดูสิ เด่น เด่นมาก มองไปก็เห็นตลอดอะ เฮ้ย เออจริงสิ เดี๋ยวเราจะไปลอยที่ไหนกันดีนะ ช่วยคิดหน่อย ทะเลเป็นไงจ๊ะ ทะเล ทะเลแสนงาม มีต้นไม้กับป่า <laughs> ลองได้เท่านี้จ้ะที่รัก โอ้ฉันว่า ไม่น่าไปนะทะเลไม่มีคนไปลอยหรอก ไปที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวดู รับรอง คนน่าจะไปเยอะ เงินก็น่าจะมีอยู่นะ เฮ้ยใจเย็นๆนะ ใกล้ถึงแล้ว นู่นไง เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ กระทงเขาเก็บไปหมดแล้วมั้งเนี่ย ตังก็คงจะไม่มีด้วยแหละ เฮ้ย ฉันไม่มีกระทงอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เราก็ลอยด้วยใจนี่นา ลดภาวะโลกร้อน ช่วยชาติ ช่วยตัวเอง เข้าใจเปล่า กระทงต้องแพง อีกอย่างเธอก็ไม่มีฝีมือด้านนี้ด้วยแหละ ทำไปก็ไม่สวย ไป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  ไปดีกว่า เราจะไปหาเงินกัน ออกสายขนาดนี้เด็กๆแย่งเก็บไปหมดแล้วมั้ง หืม ไม่รู้เหมือนกันมาเสี่ยงดวง ถ้าเจอก็คงดีไง ไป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  หู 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 เงิน นี่ก็เงินนู่นก็เงินนั่นก็เงินเงินเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมจ๊ะเมียจ๋าเงินเยอะแยะเลยโอ้โห เงินใครเนี่ย ลอยกระทงหนักขนาดนี้เลยเหรอ ดูสิสุดยอดหมดนี่โหกี่ล้านเนี่ยแบงค์พันทั้งนั้นเลยนะ สุดยอดเร็วๆวิ่งมาที่รัก เสียดายไม่ได้เอากระเป๋ามาทำไงดีเนี่ย ถ้าอย่างงั้นฉันกลับบ้านไปเอานะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราไปดูข้างในก่อนดีกว่า เผื่อจะมีเงินเยอะกว่านี้ และเราก็เอาใส่เสื้อเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันไปดูก่อนสินั่นอะไรนะ เฮ้ยเงินเป็นกองเลยเหรออันนี้อะไรโครงกระดูก กระดูกใครอะ ที่รักฉันกลัวผี มันจะทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ย อย่ากลัวไปเลยนะ กระดูกผี มันไม่น่ากลัวหรอก เราอย่าไปยุ่งกับมันแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะขอเขาก่อนก็แล้วกันนะ ผีผีจ้าผีจ๋าคือว่าบ้านฉันจนมากเลยอะอยากได้เงินถ้ายังไงขอนะ นี่ไงมีกระเป๋าด้วย คงไม่ว่าหรอกนะ โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้เก็บไว้ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกดูสิแบงค์เปื่อยหมดแล้ว ฉันขอเอาไปตั้งตัวก็แล้วกันนะไปที่รัก วิ่งเลย อย่างนี้ เราต้องแจ้งตำรวจด้วยหรือเปล่าล่ะฮะเขาจะได้รู้ว่ากระดูกนี้ของใคร เดี๋ยวกลับไปบ้านค่อยแจ้งก็แล้วกันตอนนี้เราเอาเงินไปเก็บไว้ที่บ้านเราก่อนอุ๊ย นี่ก็ดูอีกแล้วเหรอเนี่ยหรือว่าจะเป็นโจรกับตำรวจสู้กันเลยตายกันในนี้หรือว่าเป็นกลุ่มโจรหรือว่าเป็นอะไรกันแน่ไปไปไปกลับบ้านไปคิดก่อนดีกว่า อย่างน้อยๆเราก็มีเงินก้อนนี้ เฮ้ยโชคดีจริงๆเลยไปไปไปที่รักกลับบ้านกันดีกว่ารวยแล้วฉันจะซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกอย่างที่อยากจะได้ เย้ รวย